สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้ ในคลิปนี้เราจะมาบอกถึง 5 เทคนิคทำหน้าเด็กค่ะ โกงอายุผิวจริง ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลย คงมีหลายๆคนเคยสงสัยค่ะ ว่าทำไมแม่ลูกบางคู่หน้าตาเหมือนพี่น้องกัน ทั้งๆที่อายุห่างกันมากกว่า 25 ปี หรือแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นที่อายุเกือบ 50 ปี แต่ก็ยังมีผิวหน้าเต่งตึงเรียบเนียน เหมือนอายุแค่ 30 ต้นๆเท่านั้นเอง คงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเขามีวิธีดูแลตัวเองกันอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ ที่ไม่จำเป็นจะต้องเข้าคลินิกเสริมความงามเลย ตามไปฟังเจ้า 5 เทคนิคที่ว่ากันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่เทคนิคที่ 1 โดยการทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รู้ไหมว่าอาหารที่เราทานกันอยู่ทุกวัน อย่างเช่นของทอดหรือปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอะไรก็ตามแต่ ล้วนเป็นของที่อร่อยที่ไม่มีผลดีต่อร่างกายทั้งนั้นเลย ของมันของทอดเป็นไขมันที่ไร้ประโยชน์ นอกจากจะทำให้อ้วนแล้ว ยังทำให้ผิวพรรณไม่สดใส แถมยังดูแก่กว่าวัยอีกด้วย เราแนะนำว่าให้ทานอาหารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เช่น ผักต่างๆ หรืออาจจะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงจะดีกว่า หากทานเป็นประจำ รับรองเห็นผลในระยะยาวแน่นอน เทคนิคที่ 2 ก็คือ โดยการทาครีมกันแดดเป็นประจำ เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าแสงแดดในประเทศไทยนั้น คือที่สุดของความร้อน ทำให้ผิวไหม้ในเวลา 3 นาที แม้ว่าจะเดินไปไหนไกลๆ ก็ห้ามลืมทาครีมกันแดดเป็นอันขาดค่ะ และถึงจะอยู่บ้านก็ตาม ก็ต้องทาด้วย เพราะแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือหลอดไฟ ก็มีรังสีอัลตราไวโอเลตที่ทำให้ผิวของเรานั้นไหม้ และเกิดกระริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้เช่นกัน และที่สำคัญคือ รังสีเหล่านี้สามารถทะลุผ่านผิวหนังของเรา ไปทำลายชั้นคอลลาเจนได้ด้วย อันตรายจริงๆค่ะ ถ้าไม่อยากผิวหน้าแก่กว่าวัย ก็ต้องทาครีมกันแดดกันด่วนๆเลย เทคนิคที่ 3 โดยการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ เพราะนอกจากน้ำจะช่วยแก้กระหายแล้ว สรรพคุณของน้ำเปล่าก็ยังมีประโยชน์อีกเยอะมากมายเลยทีเดียว ทั้งช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวให้เต่งตึงอย่างเป็นธรรมชาติ ผิวกระจ่างใสเนียนน่าจับน่ามอง ทำให้ผิวไม่แห้งเหี่ยวหรือหย่อนคล้อย แถมยังช่วยดีท็อกของเสียออกจากร่างกาย ผ่านปัสสาวะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เทคนิคที่ 4 ไม่ขัดหน้าบ่อย และไม่เช็ดหน้าแรงๆ ผู้หญิงบางคนมีความเชื่อว่า การขัดหน้าบ่อยๆนั้น จะทำให้หน้าเนียนใส แต่จริงๆแล้ว เมื่อผิวหน้าที่บอบบางอยู่แล้ว โดนขัดวนไปทุกวัน จะมีส่วนทำให้ผิวนั้นไม่แข็งแรง และบางสุดๆ พอเจอแดด ผิวก็จะดำเร็วกว่าคนอื่นๆแน่นอน หรือบางคนแต่งหน้าจัดเต็ม แถมยังใช้เครื่องสำอางชนิดกันน้ำทุกอย่าง ล้างออกยากจนต้องถูแรงๆ แต่การทำความสะอาดผิวหน้าด้วยความรุนแรง เป็นการทำร้ายผิวหน้า ส่งผลให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นในอนาคต แนะนำว่าควรล้างอย่างอ่อนโยน เช่นใช้คลีนซิ่งหยดลงบนสำลี วางทับเครื่องสำอางบนหน้าสักครู่ แล้วจึงเช็ดออกเบาๆ วิธีนี้ทำให้เช็ดเครื่องสำอางออกได้ง่าย โดยไม่ต้องออกแรงเยอะเลยทีเดียว และเทคนิคสุดท้าย เทคนิคที่ 5 โดยการบำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะต้องดูแลเรื่องอาหารการกิน และการทำความสะอาดผิวของเราแล้วครีมบำรุงผิวก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน เพราะผิวก็ต้องการสารอาหารที่ดีเข้าไปบำรุง และซ่อมแซมอยู่เสมอ จึงควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือ และมีส่วนประกอบของมอยเจอไรเซอร์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ผิวของเราจะได้ชุ่มชื้นไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยอันควร และทั้งหมดที่กล่าวมานั้นก็คือ 5 เทคนิคโกงอายุผิวที่สามารถทำเองได้ง่ายแสนง่ายซะเหลือเกิน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ akelofeed.com ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은.